สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ในบ้านโครงการมาลัยวัลเล่นะคะ เป็นโครงการขนาดเล็ก ตอนนี้เพิ่งจะเริ่มขึ้นไปหกหลังนะคะ สำหรับโครงการนี้ก็เลือกใช้ประตูหน้าต่าง ยู พี วี ซี ของบริษัทเรานะคะ LMK UPVC สองศูนย์สองศูนย์ จำกัด เดี๋ยวเรามาชมรีวิวงานบ้านทั้งหลังกันนะคะ การติดตั้งแล้วก็ประตูหน้าต่างของเรา สำหรับโครงการนี้ก็ เชียร์เลยนะคะ เพราะว่าตัวเจ้าของโครงการหรือพี่นุเนี่ยเลือกใช้แต่วัสดุที่มีคุณภาพทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วก็ลักษณะไอตัวพื้นที่โครงการก็อยู่ใกล้ชุมชน ทั้งโรงพยาบาลแล้วก็ shopping mall แล้วก็พื้นที่จะเป็น slope สวยงามมาก มีวิวที่ติดกับลักษณะเป็นเขาเป็น hill นะคะ เดี๋ยวเราชมรีวิวงานภายในกันนะคะ ตอนนี้ยังอยู่ในขั้นตอนการเก็บรายละเอียดนะคะ ยังไม่เสร็จสิ้น แต่ว่าช่วงนี้ก็คือสามารถเข้ามาจองได้แล้ว เดี๋ยวน้ำปั่นจะใส่เบอร์เจ้าของโครงการหรือพี่นุให้ภายในนะคะในคลิปนี้ ก็สามารถที่จะติดต่อเข้ามาขอชมหรือจองได้ เดี๋ยวชมงานทั้งหมดกันค่ะโอเคเดี๋ยวดูทั้งหลังนะคะ ตอนนี้กำลังเก็บรายละเอียดอยู่ดูภายนอกก่อน โอเค นั่นจะเป็นหน้าต่างห้องนอนนะคะ ที่เป็นห้องนอนหลัก Master Bedroom แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น Walk-in Closet แล้วก็ตัวข้างหน้าไปทุกคนตามมาเลยค่ะ เอ่อฝั่งนี้เริ่มจากฝั่งนี้ก็ได้ค่ะ ช่างก็ยังเก็บงานอยู่นะคะ เป็น บ้านสองชั้นนะคะ เราดูจากข้างบ้านตัวนี้เลย เป็นลักษณะหน้าต่างบานเลื่อนบานเลื่อนหน้าต่างเลื่อนสลับนะคะ มีมุ้งครบทุกอย่างนะคะ ตัววัสดุตัวนี้ก็คือรับประกันสิบปีนะคะ ไม่กรอบแตกซีดเหลืองจากแดด แล้วก็ รับประกันน้ำไม่เข้าบ้านด้วยค่ะ ซึ่งเป็นปัญหาหลายๆบ้านเนาะ ส่วนนี้จะเป็นส่วนครัวค่ะ ภายนอก ดูภายนอกกันนะคะ เดี๋ยวค่อยเข้าชมภายในกัน ชั้นสองข้างบนก็จะเป็นห้องนอนทั้งหมดเลยนะคะ อ่า ก็จะถ่ายทำยากนิดนึง แต่ก็จริงๆอยากให้มาเข้าชมของจริงค่ะ ก็ เดี๋ยวดูคร่าวๆไปก่อน อันนี้ข้างบ้านฝั่งนี้ค่ะ จ้ะ พื้นที่ พื้นที่รอบบ้านก็เยอะเลยนะคะ ลมโกรกดีมากเลยค่ะ เย็นสบาย โอเค ตัวบ้านก็ยังอยู่ในขั้นตอนอการเก็บรายละเอียดอยู่นะคะ อันนี้เป็นครัว ครัวนี่ก็จะมีแถมให้หมดเลยนะคะ ตัวนี้ทั้งทำเคาน์เตอร์ไว้แล้ว แล้วก็ทั้ง ตู้ข้างบน แล้วก็ตัวดูดควัน ประตูหน้าต่างของเรานะคะ อันนี้เป็นมุ้งนะคะ ระบายอากาศกันแมลงด้วย ข้างบ้านนะคะ มีเครื่องกรองน้ำให้ด้วย แล้วก็ถังน้ำปั๊มน้ำครบนะคะ บ้านสองชั้นบรรยากาศดีค่ะ โล่งโปร่งสบาย ใกล้โรงพยาบาล ใกล้ศูนย์การค้าช้อปปิ้งมอลล์นะคะ ใกล้ชุมชน แต่ว่าเงียบนะคะ เพราะว่าตรงนี้จะเป็นซอยที่ห่างเข้ามาหน่อย ถนนเก้ากิโล ซอยเก้า ศรีราชา ตัวบ้านก็พื้นที่ใช้สอยเยอะเลยนะคะ การก่อสร้างโครงการนี้ เจ้าของโครงการมาคุมงานเองนะคะ ตอนที่มาติดตั้งงานก็คือเจอเจ้าของโครงการทุกวันเลยนะคะ ดูแล จุดเล็กจุดน้อย ห้องน้ำ ห้องน้ำก็มีตัวกระจกอะไรให้เสร็จสรรพแล้วนะคะ สุขภัณฑ์ในห้องน้ำเป็นยี่ห้อคอตโต้นะคะ ก็ได้เลือกสรรมาเรียบอย่างดีนะคะทุกอย่าง เดี๋ยวไปดูชั้นสองกันค่ะ อันนี้ก็เราก็จะ present ตรงตรงหน้าต่างเรา ส่วนโครงการบ้านนะคะสำหรับใครที่สนใจเข้ามาจองนะคะ เดี๋ยวจะใส่เบอร์โทรติดต่อของพี่นุให้นะคะเผื่ออยากจะเข้าชมเจ้าของโครงการนะคะ เป็นโครงการที่เจ้าของโครงการทำเองขายเอง ดูวิวนะคะโอ้คุ้มค่ะ คุ้มมากเลยสำหรับการเข้าอยู่นะคะ ที่นี่ โครงการขนาดเล็กที่ไม่เสียงดังนะคะ เงียบสงบ ห้อง พอขึ้นมาชั้นสองก็จะมีหนึ่งห้องนอน ก็มีห้องน้ำห้องน้ำที่สอง แล้วก็ห้องนอนที่สอง ตรงนี้เป็นพื้นที่โล่งค่ะ จะกั้น จะกั้นเป็นห้องทำงานก็ได้นะคะ ในอนาคต ตรงนี้ขึ้นจากบันไดมาก็จะเป็นพื้นที่ ตรงนี้ก็เป็นอีกห้องนึงนะคะ น่าทำเป็นห้องทำงานตรงนี้ค่ะ น่าจะสะดวก อันนี้ห้องนอนใหญ่นะคะ Master Bedroom นี่เลย วิวโล่งโปร่ง อันนี้เป็น walk-in closet นะคะ ก็คือเป็นห้องแต่งตัว แล้วก็ห้องน้ำในตัวห้องนอนนะคะ สุขภัณฑ์ก็เลือกอย่างดีนะคะ มีมุ้งติดนะคะ ทุกประตูหน้าต่างนะคะ ก็ ติดตั้งมุ้งด้วย นี่ก็ชมวิวสวยๆไปเลยนะคะ ก็รีบรีบมาจองก่อนนะคะ โครงการมาลัยวัลเล่นะคะ ตอนนี้แผนขึ้นหกหลังนะคะ ยังมีหกหลังเบื้องต้น อันนี้เชียร์เลยนะคะ เพราะว่าตัวเจ้าของโครงการเลือกวัสดุ คือเลือกแบบคุณภาพดีเลย แล้วก็คุมงานติดตั้งเอง ทุกขั้นตอน คุมการก่อสร้างคุมงานเอง บ้านสองชั้น โล่งโปร่งสบาย ตัวประตูหน้าต่างทุกชุดก็เป็นล็อกแบบ multi-lock นะคะ ก็คือล็อกหลายจุดหลายตำแหน่งในหนึ่งบาน อันนี้ช่างของเราก็มาเก็บรายละเอียดงานนะคะ ตอนนี้ก็วันนี้ก็คือติดตั้งมุ้งแล้วก็ส่งงานบ้านหลังแรกค่ะ เหลืออีกห้าหลังนะคะ แล้วก็มีโครงการว่าจะขึ้นเป็นชั้นเดียวอีกสามหลัง เป็นเก้าหลังค่ะ ประตูหน้าต่าง ยู พี วี ซี เป็นวัสดุที่เป็นนวัตกรรมใหม่ของงานประตูหน้าต่าง เพราะว่าตัวนี้จะมีระบบป้องกันน้ำเข้า คือ น้ำที่ประตูหน้าต่างที่มีปัญหาน้ำเข้าบ้านนะคะ ของเราจะไม่มีนะคะ เนี่ย นวัตกรรมตัวนี้ก็จะมีรางระบายน้ำตรงนี้นะคะ ถ้าฝนสาดเข้ามาตรงนี้ก็จะมีการเดรนน้ำออกหรือระบายออกตรงนี้ค่ะ อ่าเนี่ยก็จะมีรูปิดไว้สวยงามนะคะ เนี่ยฝนตกนะคะ ก็ไม่มีปัญหาแน่นอน แล้วก็การซีลขอบต่างๆ เรียบร้อย ตัวงานเชื่อมนะคะ จะไม่ใช่งานประกบแบบอลูมิเนียมนะคะ เป็นงานเชื่อมติดกัน เป็นเนื้อเดียวกันตัวนี้น้ำไม่ซึมเข้าบ้านแน่นอน แล้วก็ตัวภายในกรอบวัสดุเนี่ยก็จะเสริมเหล็กหนานะคะ ตัวเกรดของ ยู พี วี ซี จะมีหลายเกรด แล้วทีนี้ งานภายในเนี่ยเราก็ต้อง ดูข้อมูลด้วยว่าเหล็กข้างในเนี่ยจะเป็นเหล็กที่บางหรือว่าหนาแค่ไหนสำหรับงานของเราก็ใช้เหล็กหนาเลยนะคะ ดูแลให้อย่างดี วัสดุทุกอย่างเป็นวัสดุคุณภาพ ตัวนี้ก็จะมี กันชนด้วยค่ะ ตรงนี้เป็นกันชนเนาะเนี่ยพูดนะคะ เป็นกันชนบานค่ะตรงนี้ อุปกรณ์ทุกอย่างใส่ใจนะคะ แล้วตัวนี้คือเจ้าของโครงการก็คือไปเลือกวัสดุเองเลยนะคะ เลือกแบบที่มีคุณภาพเลย ก็คือไม่ลดสเปค เอาแบบเต็ม เต็มทุกอย่างนะคะ อุปกรณ์ ตัวประตูหน้าจะเป็นสเปคกระจกเขียวลดแสงนะคะลดความร้อนเข้าบ้าน อุปกรณ์ตัวบานทุกอย่างก็คือ จะ แข็งแรงสี วัสดุสีขาวเนี่ยรับประกันสิบปีนะคะ ไม่กรอบแตกซีดเหลืองจากแดดแน่นอน ตัวนี้งานภายในก็มีมุ้งด้วยค่ะ มีมุ้ง กันแมลงนะคะ เพราะว่าโซนนี้จะอยู่ในโซนที่ค่อนข้างจะอยู่ ในพื้นที่ที่มีป่านะคะ ก็คือจะร่มรื่น แล้วก็ระบบล็อกของบานนะคะ ตัวบ้านเนี่ยจะเป็นระบบ multi-lock ก็คือปลอดภัย จะไม่ใช่ล็อกแค่ตรงกลางตรงนี้นะคะ จุดเดียวแบบนี้ ที่ส่วนมากท้องตลาดเขาจะล็อกแค่ตรงกลาง เวลาเขย่าเขย่าก็จะหลุดง่าย ระบบ multi-lock อย่างบานที่สูงขนาด สอง เมตรตัวเนี้ยจะมีอยู่ สี่ จุดก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่อ่ะ เวลาที่ล็อกนะคะ เดี๋ยวเข้ามาดูข้างในกันค่ะ จุดล็อกเวลาที่เราล็อกก็ พี่พรดูนะคะ นี่นะคะ มันจะล็อกเข้ากับฝั่งนี้นะคะเนี่ย ทั้งสี่จุดเลย เนี่ยก็คือดึงบานให้ชนกันนะคะ อมบานแบบนี้เลย แนบสนิทนะคะ แล้วก็สับมันจับลงแบบนี้ค่ะ เนี่ยแล้วก็หมุนกุญแจล็อกนะคะ คลิกแบบนี้อ่ะ ก็คือล็อกแล้วนะคะ สำหรับภายนอกก็ใช้กุญแจอ่าเปิดล็อกได้แล้วก็ล็อกได้ อ่ะหมุนแล้วก็สับมือจับขึ้นแบบนี้นะคะ เราตั้งมือจับแบบนี้เพื่อไม่ให้ชนอ่าขอบตรงนี้นะคะ จะได้ไม่เป็นรอยนะคะ ต่างฝั่งนู้นนี่คือการปลดล็อก เห็นไหมคะวัสดุทุกอย่างตัวนี้ก็จะมีตัวไอ้กันชนกันกระแทก แล้วก็ข้างบนก็มีการยกก็คือเวลายกบานที่เป็นวัสดุประตูหน้าต่างทั่วไปที่ยกมันออกได้ ก็คือไม่ปลอดภัยนะคะ อันนี้ก็ นำเสนอเลยนะคะสำหรับงานโครงการมาลัยวัลเล่นะคะ ของพี่ นุก็คือเลือกวัสดุคุณภาพเลยอ่ะถ่ายไกลๆดูมุมมองนะคะโอเค สักครู่นะจ๊ะ นะคะ มุ้งไฟเบอร์กันแมลงนะคะ อย่างดีค่ะ เป็นหน้าต่างในห้องนอนนะคะ ห้องนอนหลักหรือ master bedroom นะคะ นี่เลยค่ะ โล่ง โปร่งสบายนะคะ ถ้าอยากได้หน้าต่างขนาดใหญ่ก็เลือกเป็นสไตล์แบบนี้ก็ได้นะคะ บานเลื่อนแบ่งสี อันนี้เป็นดีไซน์ของบ้านที่ เจ้าของโครงการเลือกนะคะ ดูวิวค่ะ โครงการ มาลัยวัลเล่นะคะ สวยงามนะคะ อันนี้เชียร์เลยนะคะสำหรับลูกค้าที่อยู่ในโซนศรีราชาเนาะถนน เก้ากิโล สวยงามมากกำลังขึ้นอีกนะคะ โครงการยังจองได้นะคะ ยังจองทัน สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาชม รูปแบบหน้าต่างยอดนิยมของบ้านเรานะคะ เป็นบานเลื่อนสลับนะคะ หรือว่าเป็นบานเลื่อนอ่ะสองบานแบบนี้นะคะ ก็ไซส์ส่วนมากก็จะเป็นประมาณห้าสิบกับห้าสิบก็คือเป็นร้อยหรือร้อยยี่สิบอะไรประมาณนี้ความกว้างนะคะสำหรับความสูงก็แล้วแต่รูปแบบของลูกค้าที่จะเลือกนะคะ ตัวนี้เป็นงานติดตั้งที่โครงการมาลัยวัลเล่นะคะ เจ้าของโครงการก็คือพี่นุ ตัวหน้าต่างเนี่ยพี่ประตูหน้าต่างของบ้านเนี่ยพี่นุเลือกเป็น ยู พี วี ซี ของบริษัทเราซึ่งเป็นงานคุณภาพนะคะ ทั้งงานติดตั้งและก็งานวัสดุรับประกันสิบปีนะคะ สีขาวเนี่ยไม่กรอบแตกสิ้นเหลืองจากแดด แล้วก็ภายในก็เสริมโครงเหล็ก หน้าต่างก็จะไม่โย้ไม่เอียง แล้วก็ใช้งานได้ แบบลื่นไหลตรงยาวนานนะคะสำหรับตัวปัญหาของบ้านเราที่อาจจะเจอปัญหาหน้าต่างก็คือน้ำเข้าน้ำล้นรางเข้าไปเวลาที่ฝนตกหนักๆนะคะสำหรับวัสดุอย่างอื่นด้วยแต่ ยู พี วี ซี ของเราเนี่ยจะมีระบบระบายน้ำเป็นรางระบายน้ำตรงนี้นะคะถ้าน้ำฝนสาดเข้ามาโดนเนี้ยก็คือน้ำจะระบายออกตรงนี้ค่ะ แต่เป็นระบบของ ยู พี วี ซี โดยเฉพาะเลยนะคะ ตัวนี้จะมีการเจาะรูระบายน้ำมา ฝนสาดตรงนี้ก็น้ำจะลงตรงนี้ค่ะแล้วก็ระบายออกนี่เป็นระบบปกติเลยนะคะ สำหรับงานที่บ้านหรืออาคารที่พักอาศัยที่มีปัญหาเรื่อง น้ำเข้าประตูหน้าต่างนะคะแล้วตัวขอบพวกนี้ขอบที่เป็นขอบเนี้ยจะเชื่อมกันสนิทไม่มีปัญหาเรื่องน้ำเข้าเลยนะคะตัวนี้แล้วงานติดตั้งเราจะซีลงานอย่างดีซีลขอบแล้วก็มีการรับประกันการติดตั้งด้วยสำหรับลูกค้าที่กังวลเรื่องหรือจะแก้ปัญหาการรื้อ ประตูหน้าต่างอลูมิเนียมเดิมออกเพื่อติดตั้งเป็น ยู พี วี ซี ก็ตัวนี้ก็จะสามารถวางใจได้เลยค่ะเรื่องปัญหาน้ำเข้าบ้านเนี่ย ก็เราก็ดูแลให้ด้วยแล้วก็ตัววัสดุทั้งการติดตั้งต่างๆก็รับประกันด้วย นี่นะคะการติดตั้งที่ได้คุณภาพก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ นะคะลื่นไหลไม่มีสะดุดนะคะ อันนี้เป็นสเปคปกติที่บ้านส่วนมากอันนี้ข้างในล็อกค่ะบ้านส่วนมากที่ลูกค้าเลือกใช้นะคะฝั่งนี้จะเป็นตัวกันชนบานนะคะเนี่ยเราเปิดมา กันชนกันกระแทกนะคะตรงนี้ อาจจะถ่ายไกลสักหน่อย แล้วก็ระบบล็อกของตัวชุดหน้าต่างทุกชุดที่เราทำก็จะเป็น multi-lock เดี๋ยวดูงานใกล้ๆกันนะคะ จะถ่ายข้างในให้ดู ชุดนี้จะเป็นการติดตั้งพร้อมมุ้งนะคะนี่ค่ะนี่คือมุ้ง สำหรับมุ้งนี่ลูกค้าจะ ในชุดในชุด ลูกค้าจะต้องระบุนะคะว่า จะมีมุ้งหรือเปล่าจะใช้มุ้งไหมก็แจ้งได้ นะคะ เปิดสลับไปมาได้แบบนี้ค่ะ เป็นกระจกเขียวใสหกมิลลิเมตรสเปคปกตินะคะที่เรา จำหน่ายอยู่ถ้าลูกค้าอยากได้สเปคงานที่สูงกว่านี้ก็แจ้งได้ค่ะ เดี๋ยวดูตัว ลักษณะงานใกล้ๆกันนะคะ อันนี้เป็นกันชน ดูการเชื่อมงานนะคะตัวนี้ เชื่อมงานแนบสนิทนะคะป้องกันน้ำเข้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ อันนี้เป็นงานติดตั้งบ้านใหม่นะคะเป็นโครงการงานโครงการเลย เวลาฝนสาดมาตรงนี้นะคะ ก็จะลงราง สาดลงรางแล้วก็ระบายน้ำออกตรงนี้ค่ะ ไม่เข้าบ้านแน่นอน ช่างกำลังติดตั้งมุ้ง Excuse me งานภายในนะคะ เดี๋ยวดูกันชัดๆอีก หน่อย ฝั่งนี้อ่ะเป็นมือจับแบบฝังในเฟรมนะคะ เพื่อเวลาที่เราเลื่อนมุ้งมาแบบนี้จะได้ไม่ติดนะคะ
ตอนนี้ไม่ใส่ก่อนนะ ยกยกฝั่งแล้ว
มือจับ ระบบล็อกก็เป็น multi-lock นะคะ มีล็อกอ่าสำหรับไซส์นี้มีล็อกสองจุดนะคะ ทำให้การปิดอ่าสนิทแนบแน่นนะคะ ปิดได้สนิทแนบแน่นกับบาน แต่ถ้าทั่วไปก็จะมีล็อกจุดเดียวตรงนี้ค่ะ ตรงกลางบาน เวลาเขย่าเขย่าก็อาจจะหลุดง่าย ลักษณะการอ่า ติดตั้งบานนะคะ ตัวนี้เป็นรูระบายน้ำค่ะ เป็นรางระบายน้ำปกติเลย ระบายน้ำออกนอกบ้านนะคะ ในกรณีที่ฝนตกหนักๆค่ะ